โอ้ บาดของฝรั่งคือเอามาตั้งใหม่คือแท้ คนไทยมันตั้งได้บ่นี่ลองเบิ่งดู อ้าว
เฮ็ดอีหยัง
คือบ่ได้เอามา อืดอืด
ไปเด้าตัวอีหยังมัน
โอ้ ลืมไปเฮาเป็นผู้หญิงหอยผู้ชายเฮ็ดบ่แม่นติแต่ว่าเขาเป็นฝรั่งเดี๋ยวลองดูคนไทยก็แล้วกันเก้าเก้าเก้ามานี่เก้าเก้าเก้าโอ้ย
แม่นหยังล่ะบัดนี้
เอ๊ะ มันคือเป็นเรียบ
โอ้ยมองไปแต่ย่านเด้อบัดนี้
ๆเหนดู
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
แม่นหยังของเจ้านี่
ของเจ้ามันใหญ่บ่มันใหญ่บ่
โอ้ยเจ้าคือวางสั่นซ้ำแขนผู้แล้วซ้ำแขนผู้แล้วเจ้าว่าใหญ่บ่สั่นซ้ำแขนนี่
คันว่าซ้ำแขนมันคือบนเล็ดหลอดออกมาให้เห็นจักหน่อยแน่อันนี้อีหยังเรียบไปเบิด
มันบ่ทันตื่นซื่อๆเด้ถ้ามันตื่นน่ะเจ้านี่หัวใจวายพุ่นเด้นี่
บัดของเขาคือตั้งโพโวขึ้นมาให้เห็นดีแท้จักตื่นบ่ตื่นเนี่ยตั้งโพโวเลยอ่ะ
เจ้าเอาของไผมาเดี๋ยวนี้
มานี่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 เร็วมานี่มานี่มานี่
โอ้ ไม่หยังไม่หยังอีกโอ้ยไม่หยังฮะ
มึงนี่เด้อจับตาดูให้ดีนะ เออนี่พวกนี่
เออ
นี่แหละเขายืนเขินจีนบ่
เออ
แล้วเขาก็ว่างโป๊ะลงจังสี่แต่ว่าของนั้นมันเรียบไปหมดเลยของเจ้าต้องว่างนี่มาเบิ้ง
อุ้ย เจ้าไปว่าของผู้ใด เจ้าไปว่าของไผเท่านั้นละ
เออเบิ้งเบิ้งตั้งลงมึงสิเปิดให้เบิ้งเบิ้งแล้วก็ดูแล้วจำจำแล้วนำไปใช้เข้าใจบ่
อะฮะ โอ้หยัง อุ้ย โอ้ย
จะขายขี้หน้าจะขายขี้หน้า
ยังไง
นี่นี่
ใส่ใส่
มึงเด้อเห็นบ่ยืนขึ้นเขาก็ว่างตั้งโป๊ะลงเห็นว่าเห็นอีหยังว่างอยู่ไหมบ่
ว้าย เฮ้ย
เจ้าเฮ็ดได้บ่คันว่าเจ้าของซ้ำแขนน่ะเฮ็ดได้บ่จะเอามองนี้หรือเอามองนี้เอามองนี้เลยอะว่างใครตั้งโป๊ะโอ้นี่มาพร้อมแล้วก็ไปสิคะโอ้ยโอ้ย
ได้เมิด
เอาไหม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  โอ้ยโอ้ย ตั้งไหมตั้งไหมเอาอีกรอบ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  ปานนั้นว่าซ้ำแขนโอ้ยจะไหนมือหนวดมือหนวดไปจังสะเนาะเหลียบไปเบิด
คือบ่ได้อ่ะเต็ง
ข่อยมีตัวแทนข่อยสิเอาตัวแทนมาเฮ็ดให้เบิ่งเจ้าถ้าเบิ่งแล้วบ่ตัวแทนน่ะเขาเฮ็ดได้บ่
ฮะ เฮ้ย
เบิ่งเบิ่ง แฮ่
เฮ้ย
ไปลูกไปโชว์ให้พ่อมึงดูสิว่ามึงทำได้ไหมไป
ได้อีกดิ
ได้เอาเบิ่งทีละ อ่ะหนึ่งสองจึ้งจึ้ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้บ่
นี่ก็ของพ่อเป็นตัวนี้นี่ก็ของพ่อเป็นตัวนี้
ลูกชายแม่เก่งที่สุด <laughs> พ่อไม่ได้เรื่องเลย ไปไหนก็ไป
โอ้ย
จะอยู่กับลูก